เชิญต่อแถวขึ้นเครื่องได้เลยนะคะ สายการบินฝนฟ้าอากาศยินดีต้อนรับสัตว์เลี้ยงของทุกท่าน เดินทางโดยสวัสดิภาพไปพร้อมกับเราค่ะ สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศดิฉันแอร์โฮสเตสกมลาสน์ เอียดศรีชายนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้ สายการบินฝนฟ้าอากาศ ยินดีนำท่านผู้โดยสารและสัตว์เลี้ยงของทุกท่าน เดินทางถึงที่หมายโดยปลอดภัยค่ะ ในส่วนของการเดินทางนั้นรับประกันความปลอดภัยแน่นอน แต่เรื่องของสภาพอากาศนี่ดิฉันไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะมีฝนตกลงมาระหว่างที่เราเดินทางหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้การคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาประเทศไทยยังมีฝนตกได้อยู่ค่ะ เนื่องจากร่องมรสุมยังคงพาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลางและภาคอีสาน ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศไทย รวมไปถึงมรสุมประจำฤดูยังคงปกคลุมบ้านเราอยู่นะคะทำให้หลาย ๆ พื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักค่ะ อาจจะทำให้บางพื้นที่เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะคะ และในวันพรุ่งนี้แต่ละพื้นที่จะมีที่ไหนฝนตกกันบ้าง เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยกันก่อนเลยนะคะ พรุ่งนี้ภาคเหนือฝนตกเพิ่มขึ้นนะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ค่ะ ต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคอีสานฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ ส่วนมากตกหนักที่หนองคาย อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม และนครราชสีมา ภาคกลางฝนตก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ ตกหนักถึงหนักมากแถวแถวนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออกฝนตก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากตกหนักเกือบทุกจังหวัดเลยนะคะ ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝนตก หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ ตกหนักได้ที่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง ทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนตกมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ ต้องระวังฝนตกหนักกันไว้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันขอพูดไว้ตรงนี้เลยว่าไม่รับประกันเรื่องฝนนะคะ คาดว่าฝนน่าจะตกระหว่างการเดินทางของเราแน่นอน แต่ดิฉันรับประกันว่าสัตว์เลี้ยงของทุกท่านจะถึงที่หมายโดยปลอดภัย สายการบินของเราต้อนรับไม่ว่าจะเป็นน้องหมา น้องแมว น้องไก่ น้องนกนะคะ จูงขึ้นเครื่องให้เรียบร้อยรับรองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะช้างช้างช้างเข้ามาเหรอคะเดี๋ยวนะคะท่านผู้โดยสารคะเดี๋ยวช้างเดี๋ยวรอแป๊บนึงได้ไหมคะเดี๋ยวดิฉันขอเคลียร์แป๊บนึงคุณผู้ชมคะมันมันจะขึ้นเครื่องได้หรือเปล่าคะเนี่ยช้างมันใหญ่มากเลยอ่ะลาเลยแล้วกันนะคะ ขอไปจัดการเรื่องนี้ก่อน สวัสดีค่ะอ่ะท่านผู้โดยสารคะเกรงว่าช้างจะขึ้นเครื่องไม่ได้อะค่ะ คือทางสายการบินเราขอเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆได้ไหมคะอย่างน้องหมาน้องแมวอย่างเงี้ยค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ